คือ ถ้วยพลังแม่เหล็ก ตอนนี้ ผมได้เอาน้ำบรรจุเข้าไป เพื่อให้มันกลายเป็นน้ำพลังแม่เหล็ก เรามาทดสอบดูกันว่า น้ำนี้จะเกิด พลังแม่เหล็กหรือไม่ ขวามือนี้คือเข็มทิศ เข็มทิศเมื่อเจอพลังแม่เหล็ก เข็มมันจะหมุนทันที เรามาทดลองดูกัน เห็นไหมครับ น้ำนี้กลายเป็นพลังแม่เหล็ก มา ขับเคลื่อนให้ แม่เหล็ก เข็มทิศแม่เหล็ก ขยับเข็มหมุน เพื่อแสดงให้เห็นว่า น้ำได้กลายเป็น พลังแม่เหล็กไปแล้ว เวลานี้น้ำได้กลายเป็นน้ำพลังแม่เหล็ก เห็นไหมครับเข็มทิศหมุน ส่วนน้ำพลังแม่เหล็ก จะมีประโยชน์อย่างไรนั้น ขอให้ท่าน เปิด Google และพิมพ์คำว่าประโยชน์ของน้ำพลังแม่เหล็ก แล้วท่านก็จะรู้ว่า น้ำพลังแม่เหล็กมีประโยชน์อย่างไรบ้าง ขอบคุณมากครับ